โพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
พิธีเปิดโครงการธรรมสัญจรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลพัฒนานิคม เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดเทพชัยมงคล ตำบลช่องสาริกา อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี พระครูภัทรธรรมคุณ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอพัฒนานิคม เจ้าอาวาสวัฒนาธรรมาราม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ด็อกเตอร์พัลลภ ภัทรวดี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลช่องสาริกา พร้อมด้วยคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลช่องสาริกา หัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลช่องสาริกา และพนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลช่องสาริกา รวมทั้งผู้นำชุมชน ประชาชนในพื้นที่และนอกพื้นที่เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการธรรมสัญจรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลพัฒนานิคม
ถ้าเรา ขึ้นบินไปบนอากาศเนี่ยแล้วมองข้างล่าง
หรือ อป ต. ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์
พื้นที่ที่สีเขียวเนี่ยคือเป็น
ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
วัด
และพระบรมวงศานุวงศ์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการธรรมสัญจรหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลช่องสาริกา ณ วัดเทพชัยมงคล ตำบลช่องสาริกา อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี พระครูภัทรธรรมคุณ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอพัฒนานิคม ได้เปิดเผยว่า โครงการหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล โครงการเจริญพระพุทธมนต์ โครงการธรรมสัญจร คณะสงฆ์อำเภอพัฒนานิคม การทำกิจพระพุทธศาสนาต้องทำด้วย หนึ่ง มีความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา สอง ต้องมีใจรักงานในพระพุทธศาสนา สาม ต้องทำด้วยใจบริสุทธิ์ สี่ ต้องไม่หวังสิ่งตอบแทนมากนัก ขอให้ผู้ร่วมกิจกรรมมี สามมี คือ หนึ่ง ความรู้ สอง ความคิด สาม มีคุณธรรม จงถือว่าเราไม่ทำแล้วใครจะทำ ทำดีกว่าไม่ทำ ในพิธีโครงการธรรมสัญจรหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลช่องสาริกา พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมอย่างคับคั่ง หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล ได้ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยดำริของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ฟื้นชุตินุทโร อดีตกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดสามพระยากรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นผู้เสนอโครงการเผยแพร่พระพุทธศาสนาในระดับตำบลต่อที่ประชุมมหาเถรสมาคม และมหาเถรสมาคมได้มีมติเห็นชอบ โดยได้มีการตราระเบียบมหาเถรสมาคม ว่าด้วยการตั้งหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล ปีพุทธศักราช สอง พันห้าร้อยสิบแปด ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ให้พระสงฆ์เป็นผู้นำในการเผยแพร่พระพุทธศาสนา โดยใช้วัดเป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมต่างๆของชุมชน เพื่อช่วยประชาชนให้สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ตามสมควรในด้านต่างๆ ตามกรอบการดำเนินงานที่กำหนดไว้ แปด ด้านคือ หนึ่ง ศีลธรรมและวัฒนธรรม สอง สุขภาพพลานามัย สาม สัมมาชีพ สี่ สันติสุข ห้า ศึกษาสงเคราะห์ หก สาธารณสงเคราะห์ เจ็ด กตัญญูกตเวทิตาธรรม แปด สามัคคีธรรม ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มหาเถรสมาคมได้มีมติแต่งตั้งคณะกรรมการการปรับปรุงแก้ไข ระเบียบมหาเถรสมาคมว่าด้วยการแต่งตั้งหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เพื่อให้สอดคล้องกับกฎหมายและสภาพการในปัจจุบันทำให้ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มหาเถรสมาคมจึงได้มีคำสั่งให้ยกเลิกระเบียบมหาเถรสมาคมว่าด้วยการตั้งหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด และประกาศให้ใช้ระเบียบมหาเถรสมาคมว่าด้วยการแต่งตั้งหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในวันที่ หนึ่ง กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สาระสำคัญคือให้มีการดำเนินงานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลในรูปแบบคณะกรรมการจากทั้งพระสงฆ์ผู้นำชุมชนและประชาชน และให้เจ้าคณะผู้ปกครองคณะสงฆ์ทุกระดับชั้นดำเนินการตามระเบียบที่กำหนดไว้เพื่อก่อตั้งหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลให้ครบทุกเขตปกครอง คณะสงฆ์ระดับตำบลให้แล้วเสร็จภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทำให้ในปัจจุบันหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลจึงมีจำนวนมากกว่า ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสอง หน่วย กระจายอยู่ในเกือบทุกตำบล ในประเทศไทยนะครับ สนับสนุนข่าวโดยบริษัทมโหฬารเบเกอร์และไอคาวาน่าคาเฟ่ร้านลุ่งรัศมีโลกแห่งของเล่นเด็กมีมาตรฐานมอก.